รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันพัชรีสนสินพงศ์ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ วันนี้เวลา 9:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารไปรษณีย์กลางถนนเจริญกรุงเขตบางรัก โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์จอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดชพระบิดาแห่งการไปรษณีย์ไทย และจากนั้นทรงพระดำเนินเข้าห้องโถงไปรษณีย์นฤมิตทรงเปิดงานแสดงตราไปรษณียากรภาคพื้นเอเชีย พ.ศ. 2568 ที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดและสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 50 ปีการก่อตั้งสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยและเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้ตระหนักถึงความสำคัญและเกิดแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์และสะสมตราไปรษณียากร ในการนี้สหพันธ์ตราไปรษณียากรภาคพื้นเอเชียซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์การจัดงานแสดงตราไปรษณียากรภาคพื้นเอเชีย พ.ศ. 2568 อย่างเป็นทางการได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญและประกาศนียบัตรเกียรติยศพิเศษ Honorary Fiat Distinguished Philatelist เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะที่ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นนักสะสมตราไปรษณียากรกิตติมศักดิ์และทรงมีคุณูปการแก่วงการสะสมตราไปรษณียากรในระดับสากล โอกาสนี้ทรงประทับตราสัญลักษณ์ลงบนแผ่นภาพรวมจดหมายแห่งมิตรภาพเปิดงานแสดงตราไปรษณียากรภาคพื้นเอเชีย พ.ศ. 2568 สำหรับแนวคิดหลักของการจัดงานครั้งนี้คือจดหมายแห่งมิตรภาพ From Bangkok to Beijing สื่อถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างไทยจีนที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตมานานครบรอบ 50 ปีในปี 2568 สะท้อนผ่านความทรงจำในรูปแบบของสแตมป์ต่างๆที่มีเอกลักษณ์งดงามทางศิลปะวัฒนธรรม ในงานมีนิทรรศการที่น่าสนใจเช่นนิทรรศการพันไม้พระนามคำหยาดศรีสิรินธรแสดงพันไม้ชนิดใหม่ของโลกที่ค้นพบในประเทศไทยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเป็นภาพบนสแตมป์ที่ระลึกของงานนิทรรศการแสดงสิ่งสะสมล้ำค่าเช่นศาลจากฮ่องเต้มีอายุเก่าแก่กว่า 240 ปีเป็นพระราชหัตถเลขาจากจักรพรรดิเฉียนหลงถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื้อความรายงานแนวปฏิบัติตามราชประเพณี เอกสารโพยก๊วนหรือธนาณัติที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า 100 ปี รวมถึงจดหมายของชาวจีนที่มาทำงานบนแผ่นดินสยามส่งกลับไปยังบ้านเกิด นิทรรศการ 50 ปี สตท.แสดงประวัติความเป็นมาของสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทย ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งปี 2502 จนถึงปัจจุบัน นิทรรศการเจ้าฟ้านักสะสม แสดงภาพตราไปรษณียากร ภาพฝีพระหัตถ์พร้อมคำบรรยาย และพระราชกรณียกิจด้านการสะสมตราไปรษณียากร นิทรรศการผลงานเกียรติยศกรังปีคลับ และคอลเลกชันสแตมป์จากสาธารณรัฐประชาชนจีน นิทรรศการที่ทำการไปรษณีย์สยามนอกเขตประเทศไทย แสดงซองจดหมายไปรษณียบัตรโปสการ์ด กระดาษห่อพัสดุและสิ่งพิมพ์ รวมถึงตราประทับของที่ทำการไปรษณีย์สยามนอกเขตประเทศไทย เช่น ที่ทำการไปรษณีย์หลวงพระบาง ที่ทำการไปรษณีย์กลันตัน และที่ทำการไปรษณีย์พระตะบองเป็นต้น การจัดงานแสดงตราไปรษณียากรมีความสำคัญช่วยเปิดโลกการเรียนรู้ผ่านสแตมป์ที่สะท้อนประวัติศาสตร์ บุคคลสำคัญและวัฒนธรรมของชาติทำให้เยาวชนได้เข้าใจรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ ฝึกการคิดวิเคราะห์และสื่อสารอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังช่วยปลูกฝังนิสัยเรื่องรักการสะสม ความประณีต ความเป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างจิตสำนึกรักชาติอย่างสร้างสรรค์และสนุกสนาน ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานแสดงตราไปรษณียากรภาคพื้นเอเชีย พ.ศ. 2568 ได้ที่อาคารไปรษณีย์กลางเขตบางรัก ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาไปจนถึงวันที่ 12 สิงหาคม 2568 จากนั้นเวลา 13:53 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีประจำปีการศึกษา 2566 โดยสภามหาวิทยาลัยมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงมีพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถอันสูงส่งในศาสตร์ด้านวิศวกรรมเครื่องกลและพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประสบกนิกรและประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาศาสตร์ประยุกต์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านภาษาและการสื่อสารทรงใช้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสได้อย่างดีและเหมาะสมตามบริบทแสดงถึงพระปรีชาสามารถในด้านการสื่อสารและการประยุกต์ใช้ความรู้ทางภาษาเพื่อประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญต่างๆจากนั้นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีประจำปีการศึกษา 2566 ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,523 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตที่มีความพร้อม ทั้งความรู้และทักษะที่สามารถนำไปประกอบอาชีพ ผ่านวัฒนธรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้เกิดขึ้นในหมู่บัณฑิตและสังคมโดยรวม พร้อมสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน